สวัสดีครับผม วันนี้ ผมจะพามาดูรถรุ่นหนึ่ง ที่เป็นรถที่ถือว่าเป็นรถใน เป็นรถยนต์คันแรกๆที่ผมใช้และมีความรู้สึกว่า performance ในการขับขี่มันเนี่ยมันคือสุดยอดนะครับผม ต้องบอกไปว่าหลายปีที่ผ่านมาผมยังมองว่ารถรุ่นนี้ เรื่องระบบช่วงล่างเรื่องระบบการขับขี่เขาเนี่ย ในมุมผมนะ รถซีดานบางรุ่นเนี่ยไม่สามารถเทียบเท่าได้ หมายถึงซูเปอร์คาร์บางตัวนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันว่าเป็นรุ่นไหนนะครับผม ไปเลยครับ น้องกิ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอ้นยินดีครับ
ครับผม วันนี้ พี่อ้นอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ รถคันนี้ กิ๊กรู้ไหมว่า เมื่อ ย้อนกลับไปเมื่อมาสิบปีที่แล้ว พี่เคยใช้รุ่นนี้ป้ายแดง จะบอกว่า โคตรประทับใจเลย เพราะมันเป็นเรื่องของ performance การขับขี่
ยินดีครับ
จริงๆแล้วผมผมเรียนเลยนะว่าช่วงล่างของ บี เอ็ม เนี่ยนะเป็นช่วงล่างที่การขับขี่เนี่ยระยะไกลๆเนี่ย ขับดีมาก
ใช่ครับ
แล้ววงเลี้ยวของ บี เอ็ม เนี่ยเป็นวงเลี้ยวที่ค่อนข้างที่จะแหลกของเขาอะ เวลาการจะเปลี่ยนเลนเปลี่ยนอะไรเนี่ยโอ้ smooth มาก นะครับวันนี้อยากให้น้องกิ๊กเนี่ยมาช่วยพาดู พามาย้อนอดีต
ได้เลยครับยินดีเลย
นะความทรงจำของพี่หน่อยกับรถรุ่นนี้นะครับผมรุ่นนี้เป็นตัวรุ่นไหนครับน้องกิ๊ก
ได้ครับ ครับก็คันนี้นะครับเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ดี ครับเป็นปี สองพันสิบสาม ครับคุณอ้น
อืม
ครับตัวนี้ก็รหัสตัวถังเนี่ยจะเป็น
ครับผม
เอฟ สิบ ครับแล้วก็เครื่องยนต์เขาเนี่ยจะเป็น
ครับผม
Twin Power Turbo ครับก็คือรุ่นรุ่นชื่อเอ่อชื่อรุ่นเนี่ยจะยาวเลยครับเป็น
อืม
บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ดี เอฟ สิบ Twin Power Turbo ครับผมปีสองพันสิบสาม
เขาบอกว่า
ครับ
เขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ย ใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล
ใช่ครับ
ประหยัดน้ำมันมาก
ประหยัดน้ำมันที่สุดเลยครับ
ถูกไหม
ถ้าในปีเดียวกัน
อืมเพราะว่าพี่เคยใช้เนี่ยเออตัวนี้นะ
ครับคุณอ้น
ขึ้นไปถึงยี่สิบกิโลลิตร
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่เลย
อืม มันมีเสน่ห์ไงครับ
ก็จริงๆ บี เอ็ม คันนี้ครับมันถูกเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านจากยุคเก่าๆมาเป็นยุคใหม่แล้วครับอันนี้จะได้ดีไซน์การดีไซน์เขาเรียกว่า
อืม
design language แล้วก็ inspiration ในการดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยเหมือน บี เอ็ม ยุคใหม่เลยครับคุณอ้นไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นแบบ
อืม อืม
kidney grille ไตคู่ขนาดใหญ่ครับคุณอ้นแล้วก็มี
อืมอืม
daytime running light แบบ แอล อี ดี เป็นวงแหวนครับผม
รุ่นรุ่นพวกนี้นะครับ
ครับ
อยู่ในรุ่นปัจจุบันเลยนะ
ใช่ครับคือแยกแทบไม่ออกเลยครับคุณอ้น
ใช่ไหม
ระหว่างอดีตกับปัจจุบันคล้ายๆกันหมดเลยครับ
เออ คือไฟพวกนี้อยู่ในรุ่นปัจจุบันเลยนะครับผมเป็นตัว
<laughs> ใช่ครับถูกต้องครับ
แอลอี ดี รุ่นแบบปัจจุบันนี้เลยปีปัจจุบันนี้เลย
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ไฟหน้าเขาเนี่ยได้เป็นไบซีนอนด้วยครับก็คือให้สว่างความสว่างเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควร
นะครับผม อื
ครับในเวลากลางคืนแล้วก็ถ้าเปิดกลางวันก็
ม
เห็นเป็นวงแหวน Daytime Running Light ชัดเจนครับ
สวยมากนะครับตอนกลางคืนเนี่ยเวลาเปิด
สวยมากเลยครับ ใช่ครับคุณอ้น
นะครับผม น้องกิ๊กครับ
<laughs> ครับผม
แล้วพี่เห็นแวบๆมาว่า ราคาเริ่มต้นเนี่ย ที่เรามีอยู่เนี่ยเรามีอยู่สองสามคันแต่ราคาเริ่มต้นคันนี้เนี่ยเห็นบอกว่า
ใช่ครับ
ราคานี่แบบ คือว้าวมากนะฮะ
ราคาว้าวที่สุดเลยครับ
ว้าวมากนะครับอย่าเพิ่งบอกนะครับราคาเท่าไหร่เดี๋ยวดูตอนท้ายว่าราคาเท่าไหร่แต่ผมบอกเลยว่า ผม เห็นราคาแล้วผมบอกว่าเฮ้ย ทำไมมัน ขายราคานี้ได้ยังไงถูกไหมครับกับรถ ออกห้างใหม่ๆเท่าไหร่
ออกห้างเกือบสี่ล้านครับ
ใช่
สี่ล้านกว่าเลยครับคุณอ้นเพราะว่าเป็นหลายโมเดลเลย
อืมใช่ เมื่อตอนปีหนึ่งสองหนึ่งสามตอนนั้นน่ะตอนเอ่อรถตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยถือว่าตอนนี้น่ะราคานั้นน่ะไม่มีรถรุ่นไหนนะครับที่ซีดานตัวนั้นไม่ว่าจะเป็นเบนซ์หรือ บี เอ็ม นี่ราคาต่ำกว่าสี่ล้าน
ใช่ครับคุณอ้น
ถูกไหมอืม นะครับเดี๋ยววันนี้อยากให้กิ๊กพาดูภายในนิดนึง
ได้ครับ
นะครับ
ก็เดี๋ยวไล่ๆมาเลยแล้วกันนะครับคุณอ้น
ครับ
ก็คือรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีเสน่ห์ค่อนข้างจะเยอะเลยครับคุณอ้น ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ด้านข้างครับ อันนี้คือเขาจะ mix ระหว่างความเป็น Luxury และก็สปอร์ต Gran Turismo ครับคุณอ้น
ครับผม
ก็คือให้ความภูมิฐานและก็ความสปอร์ต อันนี้เป็นดีไซน์ที่เขาตั้งใจจะทำเลยครับคุณอ้น
อืมอืม
มาพร้อมกับอลลอยเนี่ยเอ่อล้อนะครับเป็นแบบอลลอยขนาดสิบเจ็ดนิ้ว
ครับผมอืม
ครับผมซีรีส์ยาง สองสองห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับ
ใช้ยาง Continental เลย
ใช่ครับ
นะฮะอืม
เกรดสูงพอสมควรครับ ทุกทุกชิ้นเนี่ยคือเขาคัดมาหมดเลย
ครับผมอืม
ครับผม
เรามาดูภายในกัน
ได้ครับ
นะครับ โอ้โห
ก็ภายในนะครับคุณอ้นเป็นเบาะหนังแท้ครับผม แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยก็จะหุ้มหนังแท้
สีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสีโอวัลตินใช่ไหมครับผมเบาะ
สีโอวัลตินครับ
ใช่ไหมเขาเรียกสีโอวัลตินใช่ปะ
ใช่ครับคุณอ้น
เออเพราะสีเนี้ยพี่ว่ามันเป็นสีที่คืออย่างหนึ่งนะที่พี่มีความรู้สึกว่าพี่ชอบตรงที่ว่ามันไม่สกปรก
ใช่ครับ
ถ้ามันแบบเป็นสีครีมจ๋าๆเนี่ยมันจะมีความสกปรกเวลาเรา
ใช่
ใส่กางเกงยีนเข้าไปนั่งเนี่ยมันจะมีความเปื้อนอะไรง่าย
ใช่ครับ
แต่ผมว่าแต่พี่ว่าสีนี้นะมัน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 โอเคเลยนะ
ดีเลยครับคุณอ้น
นะ
อันนี้ก็จะให้ความ Luxury
แล้วมันเป็นสีเหมือนกับสีรุ่นใหม่ด้วยนะ
ใช่ครับ รุ่นใหม่ก็ใช้สีโทนประมาณนี้ครับ
เออเออใช่ใช่
โทนแบบ Luxury หน่อย แล้วก็ให้ interior ที่ดีมากๆครับคุณอ้น
ครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงเมื่อกี้ครับเชิญครับผม สภาพภายในสวยมากเลยอ่ะ
สภาพภายในสวยมากครับคุณอ้น
เอ๊ะกิ๊กครับรุ่นนี้เนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งสองมาเนี่ยมันไม่มียางอะไหล่แล้วนี่
เอ่อจะเป็นชุดปะยางแทนครับคุณอ้นใช่
ถูกไหม ถูกไหมมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่ายางพวกนี้มันเป็นยางรันแฟต
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่
โอเคเครื่องยนต์ครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบดีเซลครับคุณอ้นขนาดความจุกระบอกสูบอยู่ที่ สองพัน ซีซี ครับผม
โห
ตัวนี้เนี่ยจะเอ่อเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับคุณอ้นเป็นเครื่องยนต์แบบ
ครับ
Common Rail ครับเป็นหัวฉีด Direct Injection แล้วก็พ่วงด้วยเทอร์โบครับ ด้วยการประสานงานของระบบสองระบบเนี่ยครับ
อืม
บี เอ็ม ดับเบิลยู เลย ตั้งเป็น keyword ขึ้นมาเป็นรุ่น Twin Power Turbo ครับ
จะบอกว่า ตอนพี่ขับนะนะไอ้เรื่องอัตราเร่งนี่นะ ไม่แพ้เครื่องยนต์เบนซินเลยนะ
ไม่แพ้เลยครับ
ไม่แพ้เลยแล้วโอ้โหเขาใส่เรื่องของแรงม้าเข้ามานะเพราะว่ามันมีเทอร์โบเข้ามาเกี่ยวข้องถูกไหมฮะ
ใช่ครับคุณอ้น
ทำให้แรงม้าในการขับขี่ทำให้การเวลาคลิกลงคลิกดาวในการแซงเนี่ยโอ้โหปืดปาดมาก
ปื๊ดป๊าดที่สุดเลยครับแล้วก็แรงบิดในช่วงต่ำๆเนี่ยครับแรงบิดของเขาอยู่ที่สามร้อยแปดสิบนิวตันเมตรเลยครับคันนี้
เนาะ
ใช่ก็คือแตะปุ๊บมาปั๊บเลยแล้วก็มีโหมดการขับขี่ครับสามารถเลือกได้เป็น
อืม
Comfort Sport อะไรอย่างเงี้ยครับเลือกได้หมดเลย
ครับ เวลาขับสปอร์ตนี่ขับมันมากนะ
ขับมันมากครับ
ยิ่งขับบนทางด่วนนะครับอะไรนะ
<laughs> ใช่ครับ พละกำลังก็จะเต็มที่เลยครับเขาจะใส่มาเต็มที่เลย
โอ้ ครับผมเอ๊ะน้องกิ๊กครับเมื่อกี้ที่เกริ่นไปตอนต้น ราคาเขาบอกมันว้าวมาก
ราคาว้าวจริงๆครับ
นะ ราคาเท่าไหร่ตอนนี้
<laughs> ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับไม่ถึงล้านครับคุณอ้น
เอ้ย ผิดราคาปะ
ราคานี้เลยครับ
ขออีกทีนึง
เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณอ้น
เฮ้ย
อันนี้ชัดเจนครับ เป็นราคาที่ต่ำที่สุดในตลาดแล้วครับคุณอ้นตอนนี้
เหรอฮะ
ใช่ครับ
กับรถ ใหม่ๆป้ายแดงราคาสี่ล้านกว่า
ใช่ครับ
ตอนนี้เหลือ
เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
เมื่อคลิปที่ผ่านมาที่ผมเคยพูดให้ฟังไงครับว่า รถยนต์มือสองที่ดูแล้วเนี่ยความคุ้มค่าเนี่ย จากคลิปนี้เราจะเห็นได้เลยว่าตัวเลขเนี่ย จากสี่ล้านลงมาเหลือเนี่ยหนึ่งล้านเนี่ย นะฮะ มันหายไปเท่าไหร่ แล้วดูครับ แล้วดูความน่าใช้ของมัน
ความน่าใช้มากครับคุณอ้น
ผมบอกเลยนะรุ่นนี้นะใช้ไปอีกสามปี คิดใช้ไปอีกสามปีสมมตินะลูกค้าใช้ไปอีกสามปีนะครับผม
ครับ
ราคาเนี่ยนะมันจะตกอีกไม่เท่าไหร่ละ
ตกน้อยมากครับคุณอ้นใช่
ตกน้อยมาก เท่าที่พี่จากประวัติจาก record ที่เราเคยเก็บไว้นะ ลงอีกไม่น่าเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้ามาคิดกันนะสัดส่วนในเรื่องของการเช่าใช้ กับการเช่าซื้อ แปลว่าเช่าซื้อนี่คุ้มกว่าเช่าใช้
ใช่ครับคุณอ้น
อืม
อันนี้เป็น keyword ที่ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องเลยครับคุณอ้นอันนี้
ครับผม
ใช่
เนอะ ผมก็ ฝากด้วยครับสำหรับ บี เอ็ม ห้าสองศูนย์
ดี
ดีเซล
ใช่ครับ
นะครับรุ่นนี้ผมเชื่อได้อย่างหนึ่งว่า เหมือนที่ผมเคยพูดว่า มันคือ one only นะครับด้วยไมล์เองด้วยสภาพ นะครับด้วยทุกๆอย่างที่มันมีความแตกต่างจากรถป้ายแดง ที่ที่สำคัญคือราคามันคือ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ของดีๆผมอยากบอกต่อนะครับผม ขอบคุณน้องกิ๊กครับ
ขอบคุณมากครับคุณอ้น
แล้วเดี๋ยว เอ่อ อี พี หน้าผมจะพาทุกท่านไปชมรถที่มีความคุ้มค่าแบบนี้ เป็นรถรุ่นอะไรต่อ ยังไงเดี๋ยวฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ